สดีค่ะจากเท็กซัสอเมริกานะถึงรอบทำความสะอาดเครื่องซักผ้า คือแม่จ๋านี่ทำความสะอาดเครื่องซักผ้าเดือนละหนแม่จ๋าใช้น้ำยาทำความสะอาดเครื่องซักผ้าสำเร็จรูปมันคือมันมาเป็นซองพันนี้แล้วนะข้างในมันเป็นผงๆนะวิธีการใช้นี่คือแบบง่ายถึงก็สะดวกมากฉีกซองแล้วก็เทลงไปทั้งซองเลยนะคะถึงกับเปิดเครื่องตามปกติแค่นี้ก็เสร็จแล้วถึงเดี๋ยวค่อยมาแลนะคะว่ามันสะอาดขนาดไหนนะคะซึ่งช่วงที่ว่าคราวเครื่องซักผ้าทำความสะอาดนะก็ทำความสะอาดห้องซักผ้าไปในตัวเลยนี่แม่จ๋าก็มาดูดฝุ่นนะคะแล้วก็ถูพื้นนะคะซึ่งพอพื้นแห้งสะอาดดีแล้วนะเดี๋ยวแม่จ๋ามาถืออาหารให้มารีกันเพราะว่าเพิ่งซื้ออาหารมาให้มารีซอบนึงก็ใส่ให้เต็มถังเลยแล้วก็ปิดฝาไว้ให้เรียมนะซึ่งในซอบที่เหลือนะแม่จ๋าก็ปิดซอบให้เม็ดเลยอย่าให้ลมข้าวนะคะเสร็จแล้วมาแลตาข้างในเครื่องซักผ้าเฮ้ว่าสะอาดไอ้ว่าหอมปลื้อนี่สดชื่นแล้วนะคะถึงเวลาล้างเครื่องข้างในแล้วนะกามาทำความสะอาดนอกเครื่องกันแลก็นี่แหละใช้น้ำยาทำความสะอาดนะคะเช็ดให้เรียมแค่นี้ก็เสร็จแล้วว่าสะอาดแวววับทั้งข้างในข้างนอกเลยนี่